รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับเรากลับมาเจอกันอีกครับทางช่องเคเบิล Channel 37 HD นะครับอยู่กันตรงนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับหรือว่าจะเป็นวัฒนธรรมเป็นการท่องเที่ยวนะครับมีข่าวสารก็ส่งมาถึงทีมงานของเราครับยินดีที่จะเผยแพร่นะครับกิจกรรมนั้นๆเวทีนั้นๆขอบสนามนั้นๆนะครับเรื่องราวของน้องๆเด็กๆเยาวชนในการฝึกซ้อมฟุตบอลเยาวชนประชาชนคนสูงวัยรวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆในชุมชนของท่านส่งกันมานะครับหน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อครับ ID Line ก็ TV406 นะครับจำกันง่ายๆนะครับพี่เชาก็ปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับนำเสนอเรื่องราวของภูมิภาคนะครับวันนี้เราไปที่จังหวัดสระแก้วกันนิดนึงครับเลยจังหวัดสระแก้วก็จะเป็นอำเภอวัฒนาจากวัฒนานครนะครับไปที่ตาพระยานะครับเป็นอำเภอเล็กๆนะครับแต่ว่าฟุตบอลประเพณีถือว่าจัดได้สนุกจัดได้ยิ่งใหญ่แล้วก็มีความมันนะครับและเงินรางวัลสูงด้วยนะครับมีนักฟุตบอลนะครับเดินสายระดับไทยลีก3ไทยลีก4รวมไปถึงลีกภูมิภาคเก่าๆนะครับมาแข่งขันเป็นสีสันนะครับให้เยาวชนประชาชนในอำเภอตาพระยาได้ชมนะครับและหลังจากนั้นครับรอบ8ทีมเนี่ยเราก็สัมภาษณ์มาหลายทีมครับทั้งข้าราชการตำรวจข้าราชการทหารรวมถึงทีมระดับประชาชนครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดให้เรากรมทหารพรานที่ 12 ได้ส่งตัวแทนนักฟุตบอลเข้าร่วมแข่งในรายการ คืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นการพัฒนาสัมพันธ์ แล้วก็พัฒนาด้านกีฬาฟุตบอล คือเราเน้นให้กำลังพลได้ออกกำลังกาย ได้พัฒนา ฝีเท้าเรื่องฟุตบอล ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับคณะกรรมการแล้วก็ผู้จัด ที่ได้มีรายการดีๆอย่างนี้ให้นักฟุตบอลได้มีโอกาสได้ร่วมแข่งขัน มีรายการ ฝึกฝนฝีเท้าให้พัฒนาขึ้น
ปกติซ้อมที่ไหนครับพี่
ไม่มีเวลาได้ซ้อมหรอกครับเพราะว่าด้วยภาระหน้าที่ที่มีอยู่ เราก็ออกกำลังกายเป็นหลักครับแต่ว่าไม่มีสนามให้ซ้อมหรอกเพราะว่าการปฏิบัติงานชายแดนพื้นที่จำกัด ด้วยเวลาแล้วก็พื้นที่สนามซ้อมแต่เราก็พยายามออกกำลังกายไว้ ก็นานๆได้มีโอกาส ได้มา แข่งขันในรายการอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ
น้องๆเหล่านี้มีโอกาสได้เล่นฟุตบอลของภายในไหมฮะ
มีบ้างครับ ต่อเมื่อได้กลับไป พักผ่อนห่วงระยะเวลาสั้นๆ ก็ได้มีโอกาสได้เล่น
เกมเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่
เกมเมื่อกี้เราด้วยพละกำลัง ด้วยการเตรียมทีมมาน้อยเล่นด้วยกันน้อยโอกาสก็เลยน้อยก็ดีครับ ถือว่าเล่นดีแล้ว
สำหรับบอลโต๊ะเล็กหรือว่า7 คนนี่ก็น้องธิดานี่ก็เขารอบลึกๆตลอดนะ
ทีมร้านทองแม่วนานะครับ ทีมปราจีนบุรีนะครับนำมาเตะที่อำเภอตาพระยาเรานะครับ มีวัตถุประสงค์ก็คือ อยากให้ทางอำเภอตาพระยาบ้านเรานะครับ มีทีมชั้นนำมาเตะให้กับทาง อำเภอตาพระยาได้ พี่น้องอำเภอตาพระยาได้เห็นกันนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางที่ดี ให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นว่าทางทีมจากจังหวัดปราจีนบุรีบ้านเรานะครับ มีพื้นฐานทักษะ การจ่ายบอล ที่ดีเพื่อให้เป็นให้ทางเด็กทางอำเภอตาพระยาได้เห็น
เกมเมื่อสักครู่เป็นไงบ้างครับ
คู่ต่อสู้ก็คือทางทหารพรานนะครับ ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างดีนะครับ การ pressing บอลการจังหวะตัดเกมบอลเขาก็ค่อนข้างดีก็เลยทางให้ทางผู้จัดการทีมของทางปราจีนบุรีก็ วางเทคนิคแก้เกมได้ค่อนข้างดีครับ เลยทำให้ทางทีม ร้านทองแม่วนาเราประสบผลชัยชนะครับ
ก็หวังเข้าชิงเนาะ
ใช่ครับทางร้านทองแม่วนาก็คือ เราก็หวังเข้าชิงให้ได้ครับเหลืออีก 2 แมตช์ก็เหลือแมตช์หน้าก็คือรอบ 4 นะครับ เราก็ อยากชนะแล้วก็ได้เข้าชิงครับผม
ท็อปเล่นฟุตบอล อะไรบ้างที่ผ่านมา
ก็มีจากอดีตก็เล่นดิวิชั่น1ครับสมัยก่อนก็ ก่อนจะเปลี่ยนถ่ายเป็นดิวิชั่น2แล้วก็เป็นที3ของปราจีนนครนายก เมืองกาญแล้วก็ระยองครับ
ยุคฟุตบอลลีกสมัยก่อนกับยุคนี้เป็นไงบ้าง
มันค่อนข้างต่างกันครับสมัยก่อนเด็กเด็กไม่ค่อยมีโอกาสได้ขึ้นมาเล่นครับแต่ว่าสมัยนี้มันมีโอกาสให้เด็ก ได้ขึ้นมาเล่นง่ายเพราะว่าเขามีโควต้าให้เด็ก U18 U23 อะไรอย่างนี้ครับ มันก็ต่างกันนิดนึงครับ
อนาคตอยากจะเป็นโค้ชของจังหวัดบ้างไหม
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำเหมือนกันครับเพราะว่าการที่เราสร้างเด็กสักคนขึ้นมาให้เล่นฟุตบอลอาชีพได้มันเป็นความภูมิใจครับ
รายการนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็จัดการแข่งขันได้ดีครับ กรรมการก็ ควบคุมได้ครับนักบอลก็ไม่มีนอกเกมกันเล่นในกติกากันทุกคนครับ
เรียนถามว่าที่ผ่านมาเล่นบอลอะไรบ้าง
ก็เล่นจันทบุรี FC สระแก้ว FC กบินบุรียูไนเต็ด แปดริ้วก็หลายอยู่ครับ <laughs> ลำพูนพวกเยอะแยะอยู่ครับ
ลำพูนไปด้วยนะ
ไปแป๊บนึงครับหนีกลับครับ คิดถึงเมียครับ
คิดถึงเมีย
ครับ
ลำพูนเล่นที3
ใช่ครับใช่ครับ
ใครเป็นโค้ช
เมื่อก่อนพี่มาร์คครับสรศักดิ์ครับ
สรศักดิ์และสอน
ใช่ครับ
ไปเล่นจันทบุรีใครเป็นโค้ช
โอ้ มีอาจารย์ปัญญาครับ แล้วก็พี่โจ้พี่เจี๊ยบ
เพื่อนเราที่ไปเล่นลีกมีใครบ้างไทยลีกหนึ่งมีใครบ้าง
ไทยลีกหนึ่งมีแต่น้องๆแล้วครับตอนนี้ครับพวกบุรีรัมย์ พวกพรรษาพวกยอดจันทวงศ์อยู่ข้างบนหมดแล้วครับ ผม
เราเห็นบรรดาน้องๆขึ้นไปเล่นไทยลีกหนึ่งเวลาดูทีวีเป็นไงบ้าง
อ๋อสุดยอดครับภูมิใจกับน้องๆครับ ผมมันก็อายุมันเยอะแล้วครับมันจะเข้า <laughs> เลข4ครับมันก็เลยแบบ ขอรอชมอยู่ข้างหลังดีกว่าครับ
สนุกนะครับ จะได้เข้าใจคำจะได้เข้าใจ
รายการนี้เขาจัดเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ดีครับจัดดีครับแล้วก็สนามดี
ผู้ตัดสินจะทำหน้าที่เต็มที่แล้ว
ผู้ตัดสินอะไร ดีครับ
ไม่ต้องห่วงครับข้อของปากของคอครับ
ได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆหลายๆคนครับ
ที่จะยาวแล้วเดี๋ยวจะ
ได้ประสบการณ์เยอะครับ
ไม่สนุกนะครับ
ทราบใช่ไหมครับว่าเขาจัดเอาเงินรางวัลเงินค่าสมัครมาซื้อพัดลมให้กับโรงเรียน
ทราบครับ
ในความรู้สึกเราที่ได้ร่วมทำบุญไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่มาได้ก็เหมือนเรามีส่วนหนึ่งกับการได้ร่วมทำบุญกับ ในครั้งนี้ครับ
ผลงานรอบแรกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผลงานรอบแรกชนะอิโรติก 3-1 ครับ นัดที่ 2 ชนะท้ายหมู่ 9 3-0 ครับแล้ว นัดที่ 3 ชนะประภาวิน 3-0 ครับ
คนหลังสุดนะครับคือวีระศักดิ์ดันนอกนะครับนี่ก็เป็นอดีตนักฟุตบอลเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทีมของเขาเนี่ยนะครับก็พลาดท่าในรอบรองชนะเลิศนะครับก็ได้ครองร่วมอันดับที่3นะครับอันดับที่ 3 ไม่มีชิงนะครับเดี๋ยวในเบรก2เนี่ยเรามีคู่ชิงชนะเลิศมาให้ดูเกมสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของรุ่น VIP หรือว่าคนสูงวัยนะครับก็ร่วมการแข่งขัน4ทีมเราก็ยังเก็บบรรยากาศในการสัมภาษณ์มาฝากด้วยครับ
ร้อยตำรวจเอกศรีหนาถสันเจริญในนามตัวแทนของสภ.ตาพระยา รู้สึกดีใจที่ได้ มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ ครับก็ ถือว่าเป็น สิ่งที่ดี ที่มี การจัดแบบนี้เกิดขึ้น ก็น่าจะ จัดเป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับเพื่อจะได้มีส่วนร่วม ทั้งเด็กทั้งผู้อาวุโสครับครับผมก็ขอขอบคุณคณะฝ่าย จัดด้วยนะครับผมครับในส่วนตัวผมก็ คิดว่าน่าจะมีไปเรื่อยๆนะครับเพราะจะได้ พัฒนากีฬาการกีฬาของเรา ทั้งภายในและภายนอก ก็ถือว่าสูสีแต่โรงพักรู้สึกจะ ไม่มีกองหน้าไม่มีแรงครับผม ครับผมหมดแรงครับ3 3 3 0 2 0 2 0ครับผม
นายพัชรพลจันแรมมาจากโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้ก็ เป็นเกียรติมากเลยนะครับที่เพื่อนหนุ่ยนะครับที่ชวน ผมมาเล่นนะครับ ฟุตบอล อาวุโสนะครับ ในส่วนของการกุศลนะครับ ก็ดีนะครับ มีการแจกพัดลมมอบให้โรงเรียนนะครับ ก็รู้สึกว่าดีนะครับ ว่าการพัฒนาของในเขตชุมชนนะครับ ก็รู้สึกว่าดีครับผมว่ามีวัตถุประสงค์ในรุ่นน้องๆนะครับ ที่เห็นผมว่าดีครับ ก็รู้สึกสนุกครับผมได้เล่นกับพี่ๆน้องๆนะครับ สนุกดีครับผม
เสื้อเหลืองนะครับก็เป็นทีม VIP ตาพญานะครับรวบรวมนักเตะนะครับบรรดาพวกพ้องน้องพี่มาทำการแข่งขันในรุ่นอาวุโส VIP นะครับในเบรกที่ 2 ครับเราจะมาติดตามคู่ชิงกันนะครับใครได้แชมป์และเงินรางวัลถึง 30,000 บาทเลยนะครับในเบรก 2 ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน